ปกติแล้วเวลาที่เรามาท่องเที่ยวตามชุมชนต่างๆเนี่ย เราก็มักจะได้เรียนรู้วิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนั้นๆ ยิ่งถ้าเราได้เข้าพักกับโฮมสเตย์ของชุมชนแล้วด้วยเนี่ย มันยิ่งทำให้เราได้สัมผัสกับประสบการณ์ต่างๆ อย่างใกล้ชิดท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อย่างเช่นชุมชนบ้านแหลมจังหวัดสุพรรณบุรี เขามีโฮมสเตย์ที่ยังคงรักษากลิ่นอายของชุมชนไว้เหมือนครั้งอดีต แถมยังอยู่ติดริมแม่น้ำสุพรรณที่ถือเป็นหัวใจหลักของชาวบางปะมาเลยล่ะค่ะ และยังมีเรือนไทยที่อายุ100กว่าปีด้วยนะ ซึ่งเขาก็เปิดให้นักท่องเที่ยวอย่างเราๆได้มีโอกาสได้เข้าพักด้วยค่ะ แต่เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้เลยก็คือของดีประจำชุมชนบ้านแหลมอย่างน้ำพริกค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเนี่ยเป็นสูตรเด็ดของบรรดาแม่ๆเขาเลยแหละ ที่ใครลองเนี่ยเป็นต้องติดใจ จนต้องขอซื้อซ้ำติดไม้ติดมือกลับบ้านกันไปตามๆกันเลยละค่ะ
น้ำพริกเผาของแม่ก็มีสูตรอย่างที่เห็นอยู่นี่เนี่ย สูตรหลักก็คือกะปิท้องนาค่ะก็ชาวบ้านก็ไปช้อนมาแล้วก็มาทำกะปิขาย แล้วแม่ก็ซื้อมาทำวัตถุดิบคือ ก็ชุมชนก็นำมาขาย เอานำมาขายพวกพริกหอมกระเทียมนี่นะแล้วแม่ก็ซื้อมาทำน้ำพริกไปนา ก็แล้วท่องเที่ยวถ้าจะมา เมื่อมาชิมน้ำพริกของแม่ว่าถูกใจเมื่อไหร่เมื่อจะมาตำน้ำพริกแม่ก็ได้ แม่ยินดี สั่งซื้อทางออนไลน์ได้นะจ๊ะ
และนอกจากน้ำพริกสูตรเด็ดของแม่ๆแล้วเนี่ย ที่ชุมชนบ้านแหลมเขายังมีวัตถุดิบพิเศษอย่างปลาม้า
ค่ะก็จะเป็นน้ำพริกเผานะคะ ซึ่งเราใช้หอมกระเทียมนะคะ ซึ่งคั่วใหม่ๆเลยก็คือวัตถุดิบเนี่ยก็จะใช้ของใหม่ทั้งหมดนะคะ แล้วก็พยายามใช้เน้นวัตถุดิบในชุมชน แล้วก็เราจะใส่เนื้อปลาม้าลงไปนะคะ ก็คือเป็นปลาม้าย่างนะคะ ปลาม้าเนี่ยเวลาเราใส่ลงไปในน้ำพริกเผาของเราเนี่ยก็จะได้รสชาติที่ นุ่มละมุนนะคะ เพราะว่าปลาม้าเนี่ยมีลักษณะเนื้อที่นุ่มนะคะ แล้วก็เรายังได้กลิ่นหอมของปลาย่างด้วยค่ะ
เขายังมีชาเตยหอมที่บอกเลยว่าเป็นชาสูตรออร์แกนิกปลอดสารพิษสุดๆค่ะ มีขนมท้องถิ่นอย่างขนมทองพลับพัดถิ่น รวมไปถึงสินค้าทำมืออย่างธูปหอม ที่เราเนี่ยสามารถนำมาทำเป็นรูปร่างต่างๆได้ และนี่แหละค่ะเสน่ห์ของการท่องเที่ยวในชุมชน ที่รอให้ทุกคนเข้ามาสร้างประสบการณ์ดีๆ และถ้าครั้งหน้าคุณอยากไปเที่ยวที่ไหน ขอให้ลองนึกถึงที่นี่ ชุมชนบ้านแหลม จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ